โอนิจิวะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Anime Channel นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม GenshinImpact นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะทำเกมอนิเมะลงบ้างนะครับ ช่วงนี้ทำเกมญี่ปุ่น ลงให้ทุกคนดูแล้วกันนะ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมสอนวิธีการ การสอนวิธีเลือก เลือกตู้ของเกมนี้ว่าตู้ไหนควรเปิดดีนะครับ แต่แต่ตอนนี้มันมีทั้งหมดสี่ตู้ ที่ผมแนะนำมา อ่ะหนึ่งเริ่มต้น ผู้เล่นที่เริ่มเล่นมาแล้วแล้วมีระบบอ่าเรียกว่าระบบ กาชาปองอ่ะ ระบบกาชาปองนะครับ ผมแนะนำ คุณเปิดระบบอันนี้ระบบผู้เริ่มอธิษฐานได้ฮะ ผู้เริ่มอธิบายไออธิษฐานเสร็จแล้ว ผมแนะนำให้เปิดตู้การอธิษฐานแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ตู้นี้ ตู้นี้โอกาสได้ตัวละคร มาเลย แล้วแต่ดวงว่าดวงคุณจะได้สี่ตัวสามตัวสองตัวไหม ก็ เป็นดวงของคุณใช้แค่แปด แปดลูกแก้วครับแปดหินฟ้าเท่านั้น อ่า อันนี้ผมแนะนำคือตู้นี้อ่าตู้นี้ควรเปิดนะครับ ตู้นี้ เสียงเกมหายไปไหนฮะ เสียงเกมมันจะไม่ค่อยจะมีในนี้นะครับ ตู้นี้ รายละเอียดตู้นี้นะครับ ก็จะมีตัวละคร โมนาอยู่ในตู้นี้ด้วย ถ้าโอกาส drop นะ แล้วก็มีเจนอ่ะ ก็จะมีตัวละครที่เรียกว่าคุณต้องไปเปิดหาล่ะ ตู้นี้ ตัวดีทั้งนั้นนะครับ อ่ะ ก็ ต่อไป ตู้ถ้วยแห่งบทกวี อันนี้ผมแนะนำให้เปิดเลยนะครับ เอ่อ เปิดเลย เพราะหนึ่ง มี เวทีเอเวตี้อ่า เป็นตัวที่ไปอยู่ใน tier S บวกนะฮะตัวนี้ สลับสามตัวข้างล่างครับ เป็นตัวอวย อวยเสียงภาคก็ควรเปิดก็ได้ อ่ะ แล้วแต่ว่าตู้นี้เวนดี้จะมีโอกาสเพิ่ม rate rate ของการันตีให้นะครับ กับตัว กับตัวพวกนี้ข้างล่างด้วย เพิ่มโอกาสออกมาด้วยนะครับ ตู้นี้ก็จะมีโมนา ด้วย แล้วก็มี คิว คิว นะครับ เป็นตัวละครที่ควรเปิดนะ อ่ะ อีกตู้หนึ่ง ตู้นี้ก็ใช้หิน อ่า ลูกแก้ว เศษ เศษประมาณสิบเศษนะครับ ตู้นี้ก็ควรเปิดเหมือนกันนะครับ เพราะก็มีตัวเยอะมาก ตัวดีมากเลยครับ เช่นโมนาในตู้นี้ด้วย ก็เปิดหาได้นะครับ แล้วก็ตัวละครที่เห็นอ่ะไอตัวผมม่วงตรงนี้นะครับที่อยู่กับ คิว คิว ตรงนี้น้องๆคนนี้มันจะโจโหดเหมือนกันตัวนี้อ่ะก็คือมีตู้มีสามตู้นะครับที่ผมแนะนำมาส่วนตู้อาวุธนี้ใครอยากเปิดหาอาวุธดีๆก็เปิดได้นะแต่ผมไม่แนะนำก็หนึ่งคุณไปเปิดตู้นี้ก่อนแล้วก็มาเปิดตู้นี้แล้วก็ถ้ามีเศษเหลือก็มาเปิดตู้นี้นะครับอ่ะผมจะเปิดโชว์ให้ดูนะครับหนึ่งตานะครับในการเปิดม่วงล้วนเลยครับอืมเรียบร้อยอ่าผมจะโชว์ให้ดูมาแล้วครับอืมได้มาทำไมอ่ะเห็นไหมครับมันจะเพิ่มโอกาสเหรียญตัวละครบางตัวให้เรานะมันจะขอซ้ำอ่าอ่าอ่าประมาณนี้ตู้นี้อ่ะเปิดก็ไม่ได้ตัวนี้มาแล้วก็เสียใจเสียใจนะครับก็สำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับโหลดฟรีได้ทั้งมือถือกับ Android นะครับแล้วก็อย่าลืมผมก็ฝากนะครับฝากที่ติดตามใหม่นะครับหนึ่งผมจะ live stream ที่ทวิตเอ่อทวิตนะครับช่อง เอส อาร์ ชื่อช่องว่ายุตะคุงนะครับไม่ใช่ยุตะคุงถูกต้องยุตะคุงนะครับส่วนเอ่อใน YouTube ผมอาจจะไลฟ์บางวันนะครับอาจจะมีการไลฟ์บางวันก็ขอฝากติดตามทวิตด้วยนะครับก็แล้วก็ประมาณนี้ครับเกมนี้ก็มาอธิบายตู้ว่าตู้ไหนตู้ไหนควรเปิดนะครับ